เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ แปลงนี้ แถมบ้านแถมศาลาริมน้ำด้วยครับริมแม่น้ำตามรูปนี่เลย นะครับมีท่าน้ำมาเล่นเจ็ตสกีล่องเรือผูกแพกันได้สบายๆเลยนะครับบรรยากาศดีลมโชยเย็นสบาย มีต้นไม้ใหญ่ด้วยโคมไฟไปห้อยสวยงามมากๆเลย แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ จากเดิมขายอยู่2,600,000นะครับ2,600,000ตอนนี้ขายเพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นเอง ค่าโอนก็ออกให้ด้วยนะครับ ที่สวยทำเลดีราคาสุดคุ้ม ตัวที่ก็ถมสูงเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามมากๆเลย มีบ้านให้หนึ่งหลัง แปลงนี้มีบ้านให้หนึ่งหลังครับ แล้วก็มีศาลาริมน้ำให้ด้วย อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวเดินทางสะดวกสบาย น้ำไฟสะดวกติดถนนคอนกรีต ใกล้ตลาดบางปะหันนะครับ อยู่ติดกับถนนสายเอเชีย เข้ามา ประมาณ 200 เมตรครับ เข้าจากสายเอเชียประมาณ 200 เมตร การเดินทางจากรังสิต 68 กิโลเมตรเท่านั้นเอง จากห้างเซ็นทรัลอยุธยาแค่ 20 นาที สวยทำเลดี ราคาถูกครับ แปลงนี้อยู่อยุธยาครับอยุธยา ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เข้ามาจากถนนหลักแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่บางปะหันอยุธยาใกล้กับสน.บางปะหันด้วย แล้วก็ยังมีพิกัด GPS ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ